พระพนัสบดีคู่บ้าน จักสารคู่เมือง ลือเรื่องบุญกลางบ้าน ตำนานพระรถเมลี ศักดิ์ศรีเมืองสะอาด เก่งกาจการถ่ายโจ๊กกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอนันต์ ปรีดาสุทธิจิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 5 พรรคเพื่อไทยจังหวัดชลบุรีเขตอำเภอพนัสนิคมอำเภอเกาะจันทร์ วันนี้นั้นต้องขอตั้งกระทู้ถามท่านประธานสภาผ่านมาถึงท่าน รัฐมนตรีขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะท่านรัฐมนตรีพนพรเจริญศรีก็ถือว่าเป็นรัฐมนตรีที่ ขยันที่สุดและเก่งที่สุดและเป็นรัฐมนตรีที่อยู่ในดวงใจผมโดยมาตลอด ครับก็คงไม่ใช้เวลาที่มากมายเนื่องจากท่านรัฐมนตรีนั้น มีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศไทยครับเรื่องความคืบหน้าโครงการก่อสร้างทางเบี่ยงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนั้นเป็นเมืองเก่าครับอายุประมาณ126 ปี ชาวบ้าน ตั้งถิ่นฐานอยู่สองข้างทาง และทำการค้าขาย ไม่สามารถที่จะขยาย ถนนในเมืองได้และมีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น อำเภอพนัสนิคม เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชลบุรี มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 20 ท้องถิ่น 158 หมู่บ้านมีเนื้อที่ประมาณ450 ตารางกิโลเมตรอยู่ห่างจากตัวเมืองจังหวัดชลบุรีประมาณ 22 กิโลเมตร พื้นที่ทางทิศเหนือครับติดอำเภอแปลงยาว ติดอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา ทางทิศตะวันออกติดอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรี ทางทิศใต้ติดอำเภอบ่อทอง และอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีทางทิศตะวันตกติด อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี อำเภอพนัสนิคม เป็นอำเภอพื้นที่ที่อยู่ในเขตระเบียงเศรษฐกิจ ทางภาคตะวันออกหรือ EEC ประกอบด้วยจังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทราและระยอง เป็นเส้นทางขนส่ง สินค้าหรือโลจิสติกจากสนามบินอู่ตะเภา ท่าเรือแหลมฉบังและเขตอุตสาหกรรมต่างๆในจังหวัดชลบุรีและฉะเชิงเทราระยอง การขนส่ง สินค้า ไปยังชายแดน ยังจังหวัดสระแก้ว เขตเมืองพนัสนิคมมีสภาพปัญหา 1. ถนนสาย ทุกสายต้องผ่านอำเภอเมืองพนัสนิคม 2. มีสถานศึกษาขนาดใหญ่ 4 แห่ง 2.1 มีโรงเรียนพนัสพิทยาคาร มีจำนวน นักเรียน 3,118 คน 2.2 โรงเรียนพนัสศึกษาลัยมีนักเรียน 3,347 คน 2.3 โรงเรียนวัฒนานุศาสตร์มีนักเรียน 2,590 คน 2.4 โรงเรียนบุญญวิทยาคารมีนักเรียน 1,078 คน 2.5 ยังมีโรงเรียนในสังกัดเทศบาล เมืองพนัสนิคมอีก 4 แห่ง มีนักเรียนอีกประมาณ 2,300 คน รวมนักเรียนในเขต อำเภอพนัสนิคม จำนวน 12,433 คน จากข้อมูลต่างๆทำให้เมืองพนัสนิคมเกิดปัญหาทางด้านการจราจร อย่างรุนแรงนะครับอย่างรุนแรง ในช่วงเวลา ลงก่อนโรงเรียนเข้าและหลังโรงเรียนเลิกผู้ปกครองนั้นจะต้องรับส่งบุตรหลานของตนเอง และยังมีรถ ส่งสินค้าทางการเกษตรหรือโลจิสติกต่างๆโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจะต้องผ่านทางเส้นนี้เส้นเดียวคือกลาง อำเภอพนัสนิคม ดังนั้นปัญหาการจราจรของอำเภอพนัสนิคมทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกวัน การแก้ปัญหา ในปัจจุบันนะครับ ถนนทุกสายของอำเภอพนัสนิคมนั้นบังคับให้เดินรถทางเดียวแต่ก็ไม่สามารถที่แก้ปัญหา นี้ได้ เป็นเวลายาวนาน ทางการแก้ไขปัญหา ระยะยาว จะต้องดำเนินการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองตามแผนของกรมทางหลวงอย่างเร่งด่วน ครับขออนุญาตคลิปหน่อยครับ ขออนุญาตเปิดคลิปครับ ไม่มีเสียงเลย ขอเสียงด้วยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาอัปเดตข่าวอัปเดตเมืองไทยและในส่วนของหัวข้อในวันนี้ทางเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเปิดรายละเอียดทางเลี่ยงเมืองพนัสนิคมงบประมาณ 7,732 ล้านบาทเชิญรับชมได้เลยครับ เปิดรายละเอียดทางเลี่ยงเมืองพนัสนิคมงบประมาณ 7,732 ล้านบาทกรมทางหลวงเร่งดำเนินการเวนคืน 1,458 ล้านบาทและเริ่มก่อสร้างปี 2566 ถนน 4 เลนยาว 41 กิโลเมตรวิ่งฉลุยข้ามสะพานทะลุ 9 จุดตัด
ครับขอคลิปสั้นๆนะครับครับกราบเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังท่านรัฐมนตรี จากคลิปนี้เกิดพี่น้องประชาชนนั้นเกิดความสับสน ว่าปี 66 นั้นจะดำเนินการก่อสร้างถนนเลี่ยงเมืองอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี และ มีอดีตนักการเมืองคนหนึ่งได้โพสต์ ลงในโซเชียลว่า โครงการถนนเลี่ยงเมืองอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนั้น ได้ยกเลิกไปแล้วนะครับเกิดความสับสนให้พี่น้องประชาชนวันนี้นั้นผมจะ ถามคำถามสองคำถามผ่านท่านประธานสภาไปยังถึงท่านรัฐมนตรี ช่วยคมนาคมนะครับคำถามที่หนึ่ง โครงการถนนเลี่ยงเมืองอำเภอพนัสนิคม ดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วครับและ คลิปดังกล่าวพร้อม มีอดีตนักการเมืองโพสต์ว่ายกเลิกถนน เลี่ยงเมืองอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนั้น จริงหรือไม่ครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนื่องจากท่านติดภารกิจในการเดินทางไปต่างประเทศกับพระท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะท่านจึงได้มอบหมายให้ดิฉันมาตอบกระทู้จากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติเป็นกระทู้ของท่านอนันต์นะคะปรีดาสุทธิจิตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีจากพรรคเพื่อไทยค่ะต้องขอขอบคุณคำถามของท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้กล่าวชมเชยของดิฉันนะคะต้องกราบขอบพระคุณค่ะแต่ว่าในความเป็นจริงท่านสมาชิกก็เช่นเดียวกันค่ะตั้งแต่วันที่ท่านได้รับตำแหน่งนะคะแล้วก็ท่านได้มีการประชุมในพรรคเพื่อไทยเองท่านก็เป็นห่วงเป็นใยกับโครงการนี้แล้วก็ติดตามถามไถ่มาตลอดนะคะจากคำถามแรกของท่านสมาชิกนะคะฉันขออนุญาตได้ฉายสไลด์ว่าโครงการนี้มีการยกเลิกหรือไม่จริงโครงการนี้ไม่มีการยกเลิกแต่อย่างใดนะคะ ท่านขอโพสต์ภาพแรกของ สภาพโดยทั่วไปของอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะซึ่งอยู่ในเขตพัฒนาพิเศษเขตภาคตะวันออกหรือว่าเราเรียกว่า EEC นะคะซึ่ง EEC เนี่ยเป็นการลงทุนในภาคของอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องและเป็นโครงการสำคัญของรัฐบาลจากครั้งที่แล้วเชื่อมต่อมาที่รัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะคะแล้วก็ส่งผลให้มีการเติบโตทั้งการเดินทางแล้วก็การผลิตสินค้าในพื้นที่อย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะเมื่อความเจริญเกิดขึ้นมานั่นก็คือปัญหาการจราจรที่มีการติดขัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตอำเภอพนัสนิคมนะคะซึ่งเป็นชุมชนที่มีความหนาแน่นค่ะแล้วก็ทางด้านกายภาพนะคะไม่สามารถที่จะก่อสร้างขยายเส้นทางการจราจรดังกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนใน ในส่วนของในพื้นที่อำเภอดังกล่าวนะคะโดยเฉพาะการจราจรที่อยู่บนทางหลวงสายหลักนะคะที่ผ่านมาที่อำเภอพนัสนิคมเรียกว่าทางหลวงหมายเลข315และทางหลวงหมายเลข349นะคะซึ่งมีการ มีจราจรหนาแน่นมากนะคะโดยเฉพาะทางหลวงหมายเลข315นะคะมีรถที่ใช้สัญจรไปมานะคะประมาณ 90,000 คันต่อวันนะคะสัดส่วนรถบรรทุกหนักซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเขตอุตสาหกรรมเนี่ยประมาณ 30% หันกลับมาดูค่ะในทางหลวงหมายเลข349นะคะมีปริมาณรถที่ใช้สัญจรไปมาประมาณ 25,000 คันต่อวันมีสัดส่วนรถบรรทุกนะคะที่ใช้บรรทุกหนักนะคะขนส่งสินค้าประมาณ 30% เช่นเดียวกันค่ะซึ่ง ทางหลวงดังกล่าวนะคะเป็นทางหลวงของ4ช่องจราจรซึ่งในภาพเนี่ยเต็มแล้วไม่สามารถที่จะขยายไป ในบริเวณ2ข้างทางได้เลยค่ะ มาดูสภาพการจราจรค่ะการจราจรในเขตพนัสนิคมนะคะปัจจุบันเนี่ยการเดินทางไปมาเนี่ยใช้เส้นทางหลักก็คือเส้นทางสาย315นะคะดูสภาพการจราจรค่ะท่านประธานคะ ซึ่งในวันธรรมดาแล้วก็ชั่วโมงเร่งด่วนอย่างที่ท่านสมาชิกได้กล่าวไปสักครู่นะคะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยการจราจรติดขัดมากนะคะรวมถึงในช่วงเทศกาลต่างๆที่พี่น้องประชาชนต้องเดินทางสัญจรไปมากับภูมิลำเนาแล้วก็เดินทางเข้าสู่ตัวกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งกระทรวงคมนาคมได้มีแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างนี้ค่ะว่าในการแก้ไขปัญหานะคะในช่วงแรกค่ะเราจะสนับสนุนนะคะในการเดินทางที่จะส่งเสริมทางมิติของทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ทางด้านสังคมของพื้นที่นะคะโดยเราจะมี เส้นทางที่เป็น3เส้นทางออกมานะคะนั่นคือเส้นทางแรกค่ะเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองนะคะ ซึ่งเส้นทางเลี่ยงเมืองค่ะเป็นวงแหวนรอบเมืองพนัสนิคมเป็น ช่องทางที่มีขนาด4ช่องจราจรนะคะระยะทางทั้งสิ้น41กิโลเมตรนะคะเพื่อรองรับการเดินทางที่ไม่ต้องเดินทางเข้าตัวเมืองพนัสนิคมนะคะให้สามารถเดินทางผ่านพื้นที่ได้โดยใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองแทนค่ะท่านประธานและเส้นทางดังกล่าวนะคะจะเชื่อมโยงไปที่นิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ EEC ที่จังหวัดชลบุรีเช่นกันค่ะเช่นนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังรวมถึงเชื่อมโยงกับทางหลวงหมายเลข331อำเภอบ้านบึงผ่านไปที่อำเภอพนัสนิคมเพื่อที่จะเดินทางไปสู่ภูมิภาคของภาคอีสานค่ะทั้งนี้นะคะเพื่อลดการ จราจรที่ติดขัดลดระยะเวลาการเดินทางรวมถึงลดระยะเวลาต้นทุนนะคะงบประมาณที่ในการใช้ในการขนส่งภาคอุตสาหกรรมไปสู่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังไปสู่นิคมอุตสาหกรรมที่แหลมฉบังหรือว่านิคมอุตสาหกรรม EEC นะคะซึ่งปัจจุบันนะคะเราก็มีความก้าวหน้าแล้วก็มีความพร้อมในการก่อสร้างนะคะในปี 2564 ค่ะท่านประธานกรมทางหลวงเนี่ยได้สำรวจออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในปี 2564 นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย เราได้มีการประเมิน ประเมิน EIA เรียบร้อยแล้วนะคะรวมทั้งผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติด้วยเช่นกันค่ะซึ่งปัจจุบันนะคะอยู่ในระหว่างของการ เวนคืนที่ดินนะคะในส่วนของทางเลี่ยงเมืองทางตอนใต้นะคะคือเส้นทางเลี่ยงเมืองที่1นะคะ เราจะมีการเตรียมความพร้อมในการที่จะขอรับงบประมาณในปีต่อไปค่ะ มาดูเส้นทางนะคะ มาดูแผนงานค่ะแผนงานเนี่ยเรากำหนด แผนงานดำเนินการไว้อยู่3ระยะนั่นก็คือระยะที่1ระยะที่2แล้วก็ระยะที่3นะคะเพื่อให้ท่านสมาชิกได้เข้าใจแล้วก็มีคำอธิบายต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของท่านนะคะโดยในระยะแรกค่ะมาดูนะคะเราจะเตรียมการที่จะปี 2569 ค่ะจะขอรับการจัดสรรงบประมาณทางเลี่ยงเมืองนะคะในโซนใต้นะคะเป็นอันดับแรกนะคะทางด้านใต้นะคะ ซึ่งมีวงเงินก่อสร้างทั้งสิ้น 2,100 ล้านบาทระยะทาง 19 กิโลเมตรค่ะโดยโครงการดังกล่าวเส้นทางดังกล่าวจะเป็นทางเชื่อมระหว่างหมายเลข 315 ก็ตรงที่ถนนสุขประยูรบริเวณที่ตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองแนวเส้นทางดังกล่าวจะมุ่งไปสู่ทางทิศใต้ตัดกับทางหลวงหมายเลข 349 ก็คือที่พนัสนิคมไปถึงหนองซากนะคะเชื่อมต่อไปที่ทางหลวงชนบทหมายเลขชบ 3104 บริเวณหมู่บ้านน้ำซับตำบลนาวังหินอำเภอพนัสนิคมค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นเส้นทางหนึ่งที่ลดการจราจรเข้าสู่ตัวของอำเภอพนัสนิคมนะคะโดยขณะนี้นะคะมีค่าเวนคืนที่ดินสำหรับเส้นทางเลี่ยงเมืองดังกล่าวนะคะเป็นวงเงิน 420 ล้านบาทค่ะคาดว่าเราจะใช้เวลาก่อสร้าง 3 ปีในช่วงระหว่างปี 2569 ถึงปี 2571 โดยจะมีการก่อสร้างให้แล้วเสร็จในปี 2571 ค่ะนี่คือระยะแรกนะคะก็คงจะอยู่ในสมัยที่ท่านยังคงดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะถือเป็นหนึ่งผลงานที่ท่านได้ผลักดันให้กับพี่น้องประชาชนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีต่อไปค่ะหันกลับมาดูในแผนงานระยะที่2ค่ะท่านประธานก็จะมีการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองทางด้านทิศตะวันตกนะคะ หลังจากไปทางด้านทิศใต้แล้วก็จะมาทางทิศตะวันตกไปในคราวเดียวกันนะคะซึ่งการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองทางทิศตะวันตกมีระยะทางทั้งสิ้น10 กิโลเมตรจะเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข315ด้านตะวันตกแล้วก็ด้านทิศเหนือของตัวอำเภอพนัสนิคมซึ่งในด้านทิศตะวันตกนะคะมีวงเงินก่อสร้างทั้งสิ้น 3,280 ล้านบาทค่ะแล้วมีค่าเวนคืน680 ล้านบาทค่ะในเบื้องต้นนะคะแผนการดำเนินการระยะที่2นะคะจะเริ่มต้นที่ปี 2570 ถึงปี 2572 ค่ะมาดูแผนงานเริ่ม ระยะที่ 3 นะคะซึ่งจะอยู่ทางด้านทิศตะวันออกค่ะทางด้านทิศตะวันออกเรามีแผนการก่อสร้างระยะทางทั้งสิ้น 12 กิโลเมตรเชื่อมระหว่างทางหลวงหมายเลข 315 ซึ่งเป็นทางด้านทิศเหนือของตัวอำเภอพนัสนิคมไปที่ตลาดต้นโพนะคะอำเภอ ที่ตำบลวัดหลวงนะคะเชื่อมกับทางหลวงชนบทสาย 3104 ที่หมู่บ้านน้ำซับนะคะ ซึ่งเส้นทางดังกล่าวก็จะอยู่ในแผนงานระยะที่ 3 ในฝั่งของ ทิศตะวันออกของอำเภอพนัสนิคมนะคะซึ่งจะมีวงเงินก่อสร้างทั้งสิ้นนะคะ 1,650 ล้านบาทมีค่าเวนคืน 400 นะคะ 10 ล้านบาทแผนการดำเนินการเบื้องต้นนะคะคาดว่าจะดำเนินการนะคะในทิศตะวันออกนะคะในระหว่างปี 2571 ถึงปี 2573 ท่านประธานคะทั้งหมดจะมี 3 แผนค่ะในแผนระยะที่ 1 แผนระยะที่ 2 แผนระยะที่ 3 นะคะถ้าผลการดำเนินการในระยะแรกนะคะซึ่งเป็นทางเลี่ยงเมืองทางด้านใต้เนี่ยมีความพร้อมในการจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดินเรียบร้อยแล้วก็จะเร่งรัดดำเนินการในแผนระยะที่ 2 แล้วก็แผนระยะที่ 3 ตามแผนงานของกระทรวงคมนาคมต่อไปค่ะขอตอบคำถามแรกของท่านสมาชิกค่ะ
ขอบคุณครับเชิญท่านอนันต์ในรอบที่2นะครับแต่ว่าท่านใช้เวลาไป7นาทีผมขอไม่ให้เกินอีกไม่ถึง15นาทีนะครับ
ครับ กลับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอนันต์ ปรีดาสุจิต สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีพรรคเพื่อไทยเขตอำเภอพนัสนิคมและอำเภอเกาะจันทร์ ที่จริงแล้วผมคำถามที่สองเนี่ย ผมแทบจะไม่ต้องถามครับท่านรัฐมนตรีท่าน ตอบเรียบร้อยแล้วจริงแล้ว ก็ฝากท่านประธานผ่านไปถึงท่านรัฐมนตรีที่ให้ ความกระจ่างกับพี่น้องประชาชนในการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองสายอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีพี่น้องชาวอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนั้นต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่ตอบได้กระจ่างในปี 70 นั้น ถึง 72 นั้นจะมีการก่อสร้าง หนึ่งช่วงที่แรกผมจะถามว่าเราจะสามารถช่วงสร้างช่วงใดช่วงหนึ่งได้หรือไม่ภายในรัฐบาลนี้แต่ท่านก็ได้ตอบเรียบร้อยแล้วก็ฝากขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชลบุรีและพี่น้องชาวอำเภอพนัสทุกท่านนะครับก็ ขอขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ ฉันขอขอบคุณท่านสมาชิกนะคะแต่ว่าโครงการต่างๆก็ไม่เพียงแต่ว่าจะต้องราบรื่นไปทุกอย่างเนื่องจาก ยังมีปัญหาและก็อุปสรรคซึ่งท่านสมาชิกได้ตั้งคำถามอยู่ในคำถามของกระทู้ทั่วไปเองฉันก็ขออนุญาตนำเรียนถึงปัญหาและอุปสรรคเพื่อท่านสมาชิกจะได้ไปประสานงานความพร้อมของพื้นที่นะคะว่าขณะเดียวกันนะคะถึงแม้ว่ากรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมได้บรรจุแผนปฏิบัติการโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของสาธารณูปโภคในเขตของ EEC นะคะแต่ว่า โครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ใช้งบประมาณสูงมากนะคะ ซึ่งโครงการสำคัญเราก็ทราบว่างบประมาณของประเทศไทยมีจำกัดแต่เราก็จะจัดลำดับความสำคัญของโครงการเหล่านั้นไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการทางเลี่ยงเมืองไปสู่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าจะโครงการใดๆที่มีความสำคัญในเวลาเดียวกันนะคะเหมือนกับช่วงเช้าที่ฉันได้ตอบกระทู้สดของ ท่านสมาชิกจากจังหวัดประจวบเรื่องของการทำถนนไปสู่ RMAP นะคะเช่นเดียวกันค่ะโครงการสร้างทางเลี่ยงเมืองพนัสนิคมนะคะจะเป็นวงแหวนที่ครบสมบูรณ์ในอนาคต โดยรวมทั้ง3แผนนะคะเราจะใช้งบประมาณถึง 8,540 ล้านบาทซึ่ง เป็นโครงการก่อสร้างนะคะ 7,030 ล้านบาทและเป็นค่าเวนคืน 1,510 ล้านบาทนะคะท่านประธานที่เคารพคะเวลาโครงการที่สำคัญที่จะต้องพาดผ่านตัวเมืองเนื่องจากพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีเป็นพื้นที่ที่มีมูลค่าที่ดินสูงจึงทำให้มีค่าเวนคืนที่ดินของพี่น้องประชาชนสูงไปเช่นเดียวกันค่ะถึงแม้ว่างบประมาณจะมีจำกัดแต่เราก็จะพยายามที่จะผลักดันโครงการนี้ให้เป็นไปตามแผนงานนะคะโดยมีการวางแผนงานโครงการอย่างรัดกุมแล้วก็สอดคล้องกันจึงมีการแบ่งงานโครงการออกมาเป็นส่วนๆอย่างที่ดิฉันนำเรียนว่าระยะที่1ระยะที่2และก็ระยะที่3ซึ่งขณะนี้อยู่ในบางส่วนอยู่ในเรื่องของการพรบเวนคืนนะคะก็เมื่อทำตามแผนงานดังกล่าวประสบผลสำเร็จแล้วศักยภาพของจังหวัดชลบุรีศักยภาพของพื้นที่ตะวันออกนะคะก็จะมีการพัฒนาโครงข่ายของคมนาคมให้พี่น้องประชาชนใช้สัญจรไปมาพัฒนาโครงข่ายคมนาคมทางด้านการขนส่งนะคะรวมทั้งอำเภอพนัสนิคมก็จะเป็นเป้าหมายในการสร้างความเจริญให้กับพี่น้องประชาชนของจังหวัดชลบุรีต่อไปค่ะท่านประธานที่เคารพคะเมื่อประมาณวันที่นะคะ ช่วงประมาณปี 2566 ที่ผ่านมาค่ะท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะคะท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจท่านได้เดินทางไปตรวจราชการในพื้นที่ของ EEC นะคะท่านก็ได้กำชับเรื่องของโครงการดังกล่าวแล้วก็ขอให้เร่งรัดเพราะว่าถ้าโครงการดังกล่าวได้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะทุกมิติของคมนาคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมิติทางบกมิติทางรางมิติทางน้ำแล้วก็มิติทางอากาศนะคะก็จะสร้างความเจริญให้กับพื้นที่ภูมิภาคในฝั่งของตะวันออกแล้วก็สนับสนุนนะคะการก่อสร้างให้กับโครงการ EEC ที่ขณะนี้เป็นความหวังที่นักลงทุน ทั่วโลกนะคะได้ให้ความสนใจในการที่ท่านนายกไปโรดโชว์ที่ต่างประเทศในโครงการดังกล่าวฉันเชื่อมั่นว่าหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางจากต่างประเทศกลับมาก็คงจะมีข่าวดีให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะไม่ว่าเรื่องของการเชื้อเชิญนักลงทุนเดินทางมาที่ต่างประเทศไม่ว่าท่านเองนะคะจะเป็นเซลแมน VIP ที่นำสินค้าของพี่น้องประชาชนไปให้ ทั่วโลกได้เห็นไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของการนำผลผลิตที่ท่านได้เดินทางไปตรวจราชการที่นครพนมสกลนครในภาคอีสานนำผ้าขาวม้าขึ้นมานะคะให้กับเป็นที่ประจักษ์ให้กับทั่วโลกนอกจากนั้นก็ยังมีสินค้าอื่นๆฉันเชื่อมั่นว่าจากการที่นายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปต่างประเทศรวมทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะนะคะนำเรื่องของโครงการแลนบริดจ์ไปโรดโชว์ในขณะนี้ก็คงจะนำความเจริญนะคะนำความหวังนำเรื่องของเทคโนโลยีการลงทุนใหม่ๆมาให้พี่น้องประชาชนคนไทยฉันขอขอบคุณนะคะท่านคำถามของท่านสมาชิกนะคะท่านอนันต์ที่ทำให้ดิฉันได้มีโอกาสได้พูดถึงการทำงานของกระทรวงคมนาคมได้มีโอกาสถึงความตั้งใจของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะพัฒนาศักยภาพของประเทศไทยในทุกมิติค่ะขอบพระคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ